สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับพี่เอิญอีกแล้วนะคะ ก็ ในช่อง WAlNUT ซากุระนะคะ จริงๆนะคะ ชื่อช่องเก่าพี่ก็ชื่อช่องว่า My Sakura Family นะคะ ถ้ายังจำกันได้เนาะพี่ก็ได้ทำการเปลี่ยนชื่อช่องใหม่นะคะ ก็ยังเป็นพี่เอิญคนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็มีการอัปเดตมาใหม่นะคะสำหรับเกมซากุระเวอร์ชันหลักนะคะย้ำว่าเวอร์ชันหลักนะไม่ใช่เวอร์ชันจีนนะคะ ทุกคนได้มีการอัปเดตเรียบร้อยนะคะ หลังจากที่ ไม่ได้อัปเดตมาเนี่ยประมาณครึ่งปีเลยนะ ก็สิ้นสุดการรอคอยแล้วเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็จะมารีวิวให้ดูนะคะว่า มีอัปเดตอะไรบ้างนะจ๊ะ สำหรับชุดของผู้ชายและผู้หญิงนะคะ สำหรับชุดของผู้ชายและผู้หญิงนะคะ มาดูชุดแรกของ ฝ่ายฝั่งผู้หญิงก่อนนะคะ มาดูที่ชุดแรกก่อนนะคะ มีอะไรบ้างเนาะ นี่นะคะสำหรับชุดแรกก็จะเป็นชุดแนวจีนๆนะคะ เขาเรียกว่า อะไรอะ ชุดกี่เพ้าเหรอทุกคน พี่ก็ไม่ได้หาข้อมูลมาเหมือนกันนะ จะเป็นชุดประมาณนี้เลยนะคะ ก็สำหรับ detail ก็คือถือว่าสวยทีเดียวนะคะ ทุกคนเป็นสีแดงๆนะ เหมาะสำหรับการไปทำละครแนวจีนๆมากเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ชุดต่อมาจะเป็นอะไร ก็เป็นชุดจีนเหมือนกันนะคะ ทุกคน แต่ส่วนตัวพี่ว่าพี่ชอบชุดนี้มากกว่านะคะ เพราะ มันดูแบบ น่ารักนะคะ ทุกคน แล้วก็มี detail ไม่เยอะจนเกินไปนะคะ มีความโชว์ เซ็กซี่เบาๆนะคะ ก็เป็นชุดจีนเหมือนกันเนาะ แล้วก็ ชุดต่อมาก็จะเป็น ชุดอะไรเนี่ยทุกคน ก็เป็นชุดเอี้ยมน่ารักน่ารักนะคะ สีชมพูนะคะทุกคน ชุดต่อไปมีอะไรบ้าง อุ้ยอันนี้ชุดนี้น่ารักมากเลยนะทุกคน ก็เป็นชุดเอี้ยมกระโปรงนะคะ ทุกคน น่ารักอะทุกคนว่าไหม คือแบบชุดมันน่ารักมากเลยนะคะ ทุกคน detail ก็ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ชุดต่อมาก็จะเป็นเหมือนถุงนอนอะไรอย่างนี้นะคะสำหรับเอาไว้นอน นี่ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับชุดฝั่งผู้หญิงนั่นเองนะ ไปดูฝั่งผู้ชายกันบ้างดีกว่านะคะ ทุกคนว่ามีอะไรบ้าง มาทางฝั่งผู้ชายกันก่อนนะคะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะ โอเคสำหรับชุดแรกนะคะ ก็จะเป็น ชุดกี่เพ้าของผู้ชายนะคะ ไม่แน่ใจว่าผู้ชายเรียกว่ากี่เพ้าหรือเปล่านะ ก็จะมี2แบบนะคะ แบบที่ ใส่กางเกงนะคะ แล้วก็อันนี้น่าจะเรียกว่าอะไรอะ กระโปรงเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วก็ชุดต่อมาก็จะเป็น ชุดอะไรอะทุกคน ช่วยพี่คิดหน่อยมันคือชุดอะไร แต่ก็ดูดีเลยทีเดียวนะคะ ดูหล่อมากๆ นี่ก็จะเป็นชุด เสื้อยืดธรรมดานะคะ แล้วก็ มีชุดเอี้ยมเหมือนกันนะคะสำหรับฝั่งผู้ชายนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ชุดเอี้ยม นี่ก็จะเป็นถุงนอนนะคะทุกคน แล้วก็มีอะไรอีกบ้างนะคะ ก็จะมีชุดของเด็กน้อยด้วยนะคะ ไปดูกันบ้างว่าชุดเด็กน้อยจะมี อันนี้ก็จะเป็นชุดเวอร์ชั่นของเด็กผู้ชายแล้วก็เด็กผู้หญิงนั่นเองนะคะ มาที่ชุดแรกก็เป็นชุดเอี้ยมนะจ๊ะ ก็จะมี2แบบนะทุกคนสำหรับชุดผู้ชายแล้วก็ชุดเด็กผู้ชายแล้วก็ชุดเด็กผู้หญิงนะก็จะเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะคะสำหรับ detail ต่างๆนะคะ มีอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นชุดจีน ชุดจีนนะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะของผู้หญิงก็เหมือนกันนะเดี๋ยวจะให้ดู ชุดของผู้หญิงก็ เหมือนของผู้ชายเลยนะ นี่เหมือนไหมอ้าวหายไปไหนละ กลับมารีวิวก่อน วิ่งหายไปแล้วนะคะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชุดของเด็กผู้ชายแล้วก็เด็กผู้หญิงนะจ๊ะ แล้วก็จะมี เรื่องของสีหน้านะคะ เพิ่มเข้ามานะทุกคน ก็จะมีในส่วนของดวงตานะคะ เดี๋ยวดูใกล้ๆดีกว่านะดวงตาก็จะมีเป็นสีขาวนะคะทุกคนแบบนี้เลยนะคะ แอบหลอนเหมือนกันนะถ้าไปสร้างแบบ ซีรีส์ไปสร้างการ์ตูนผีอะไรนี้น่าจะแอบหลอนได้เหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็มีแบบยิ้มเห็นฟันนะ มันอาจจะมองไม่เห็นชัดเท่าไหร่นะคะ น้องจะยิ้มแบบยิ้มเห็นฟันนะทุกคนแต่ว่ามันแสงมันเยอะนะมองไม่เห็น เห็นไหมนี่น้องก็จะยิ้มเห็นฟันแบบนี้เลยนะจ๊ะถ้าอยากให้ยิ้มกว้างก็กดเอานะคะทุกคน นี่ แบบนี้เลยนะคะทุกคน ก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับสีหน้าท่าทางของน้องนะจ๊ะ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะสำหรับการอัปเดตครั้งนี้นะคะอยากถามความคิดเห็นน้องๆว่าชอบกันหรือเปล่านะคะคุ้มค่ากับการรอคอยถึงครึ่งปีไหมส่วนตัวพี่ก็คิดว่า ยังไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่นะแต่ก็ยังดีกว่าที่ไม่อัปเดตเลยนะคะ คือเอาตรงๆถ้าเกิดจะอัปเดตพี่ส่วนตัวพี่ก็คิดว่าน่าจะอัปเดตแบบครั้งใหญ่ไปเลยนะ แบบ ประมาณนี้แหละ โอเคอยู่นะคะ สำหรับใครที่ชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่เอิญด้วยนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ